โทรไปทำไมไม่รับ ไหนเอาโทรศัพท์มาดูดิ เอามาดู
คู่เนี้ย ทะเลาะกันทุกวัน
กลัวน้องคนนั้นเขาโทรมาเหรอ
เฮ้ยเรื่องนั้นก็เคลียร์ไปแล้วว่าน้องคนนั้นน่ะ
คือเคลียร์ไปแล้วแต่น้องเขาไม่จบไง
โหพูดเรื่องเก่าอีกแล้วว่า
พูดไม่ได้เหรอ อ๋อ คือที่มาช้าเนี่ยเพราะเอาเวลาไปคุยกับน้องเขาใช่ปะ ใช่ไหม
ถ้าคนเก่ามันไม่ดีอะ
แฟนพี่ดีกว่าไหมเนาะ
เขาเรียกว่าโกรธไหลย้อนเขาเรียกว่าโกรธไหลย้อนผู้หญิงนิยมเป็นกันเยอะ เขาเรียกว่าโกรธไหลย้อน พวกผู้หญิงนี่เข้าใจยากเข้าขั้นสุดยอดเป็นเลิศเลยละใจเปลี่ยนไปเปลี่ยนมายิ่งกว่าสภาพดินฟ้าอากาศแปรปรวนยิ่งตอนเวียงยิ่งตอนทะเลาะต้องทิ้งด่วนไม่งั้นอ้วไม่มีทางสู้เธอได้หรอก ช่างหรือฝืนฝืนไฟหาเรื่องเก่ามาทะเลาะเรื่องที่เคยโกรธเคืองก็เรียกคืนมาทะเลาะนึกขึ้นได้ทีไรก็เอามาสับมาเฉาะโกรธกันตั้งแต่ปีมาโวทุกเรื่องยังจำได้อีกเนาะเขาเรียกว่าโกรธไหลย้อนเขาเรียกว่าโกรธไหลย้อนผู้หญิงนิยมเป็นกันเยอะ เขาเรียกว่าโกรธไหลย้อน ก็นิสัยผู้หญิงนี่แหละเขาว่าสุดยอดที่สุดในโลกพวกติสบริโภคโคตรยากเอาอกเอาใจตามอกตามใจถึงอย่างไงก็ต้องยนยวนยอมกันไปก็รักไงไม่มีทางสู้เธอได้หรอก ช่างหรือฝืนฝืนไฟหาเรื่องเก่ามาทะเลาะเรื่องที่เคยโกรธเคืองก็เรียกคืนมาทะเลาะนึกขึ้นได้ทีไรก็เอามาสับมาเฉาะโกรธกันตั้งแต่ปีมาโวทุกเรื่องยังจำได้อีกเนาะเขาเรียกว่าโกรธไหลย้อนเขาเรียกว่าโกรธไหลย้อนผู้หญิงนิยมเป็นกันเอะ เขาเรียกว่าโกรธไหลย้อน ไม่ได้เป็นโรคกรดในกระเพาะตับไตลำไส้หรอกนะ และไม่ใช่พวกอาหารซับซับส้มตำน้ำตกนี่นาแต่ไมมันซีดมันจี๊ดมันจัดมันแสบมันแซ่บมากกว่า เขาเรียกว่าโกรธไหลย้อนเขาเรียกว่าโกรธไหลย้อนผู้หญิงนิยมเป็นกันเยอะ เขาเรียกว่าโกรธไหลย้อนเขาเรียกว่าโกรธไหลย้อนเขาเรียกว่าโกรธไหลย้อนผู้หญิงนิยมเป็นกันเยอะ เขาเรียกว่าโกรธไหลย้อน